สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่มการ์ดนะครับผมจะเอาเงินประมาณ 9M กว่า ซึ่งมาทำการสุ่มการ์ดครับผมว่า 9M เนี้ยเราจะได้อะไรบ้างครับผม ซึ่งการ์ดที่ผมจะใช้คือ Dark Peach นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น การ์ดที่ราคาไม่ถูกที่สุดหรอกครับ แต่ผมว่าผมเลือกที่จะใช้การ์ดนี้เพราะผมคิดว่ามันจะดวงดีครับผม เจ้า Dark Peach นะครับผม โอเค เราจะทำการซื้อในราคา 9M กว่านะครับผม เราจะได้จำนวน 18 ใบ ประมาณโดยประมาณครับผม ตอนนี้ผมมี 10 แต่ว่าซื้อได้แค่ 18 โอเค เราทำการรับเลยครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปที่ NPC ทางด้านล่างของเมืองพอนนะครับผม เจ้า Poring King นี่เอง King Poring โอเค ไม่พูดว่าครับ โอเค ไปเลยครับผม 3 ใบแรก เราจะได้เป็นอะไรครับ 3 ใบแรก เอ้ย เฮ้ย ค้างคาวว่ะ ค้างคาวนี่ 2M ได้นะ ใช่ปะเฮ้ย 3M ว่ะ เฮ้ย ใบแรกก็มาว่ะ เฮ้ย มาอยู่ มาอยู่ โอเค ต่อครับผม 3 ใบต่อมาครับ ครั้งที่ 2 เป็นอะไรไปดูครับ เฮ้ย เลดิกว่ะ เลดิกอาร์เชอร์นี่เท่าไหร่อ่ะ M ได้ไหม ไอ้เหี้ย 500,000 โอเคครับ ต่อ ผมยังเชื่อครับใน Dark Peach นะครับผม ซึ่งต่อมาครับ ครั้งที่ 3 เป็น โห เจ้าหมึกนี่การ์ดน่าจะการ์ดฟ้านะ ใช่ไหม ใช่อยู่ครับผม ดูสิ มันทำอะไรได้เนี่ย การ์ดหมึกเนี่ย เฮ้ย M กว่าว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ไปครับต่อ ครั้งที่ 4 ครับผม เป็น โอ้โห ตัวนี้ผมจำได้ว่าราคาน่าจะ 400,000 นะ ไปครับ ไปต่อเลย โอเคครับ ครั้งที่ 5 มั้ง ใช่ไหม โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เป็น โอ้โห วูฟนี่ไม่เท่าไหร่นะ ไม่แพง โอเคครับต่อยาวๆ ป้าบ โอ้เฮ้ยการ์ดฟ้าว่ะโอเคเฮ้ยผมว่าถือว่าผมพอใจเลยนะเฮ้ย M ว่ะ เท่าไหร่เนี่ย 1 5 5อันนี้น่าจะ5หรือ4 2M อ่ะ 2M 3M 3M 5อันนี้น่าจะ5 3 3 4 5 6ได้ 6M ว่ะ โอเคต่อมาเราก็จะสุ่มไอเศษเหมือนเศษการ์ดเศษใบเนี่ยครับผมอีก เพราะมันผสมจนเหลือเศษเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเฮ้ยแมนดาโกล่าว่ะ เฮ้ยอันนี้ก็น่าจะ2ไหมน่าจะ 2M ได้เฮ้ยคุ้มอยู่ เท่ากับว่าผมได้อะไร6 7 8 8M ก็ยังขาดทุนอยู่ครับแต่ว่าก็ถือว่าเราได้ทำการ เพิ่ม อัลบั้มการ์ดเรานะครับผมก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ